ชีวิตหนึ่งพ้นวันคืนหนึ่งก็พอใจ คิดปีนป่ายตามฝัน สุดท้ายได้แค่นี้ เท่านี้ก็เพียงพอ ฝันไปวันวัน หนึ่งคืนถึงอีกวัน มีชีวิตได้เจอคนรักคนเก่า ได้เดินบนถนนสายเก่า ขึ้นรถเมล์คันเก่า ได้เจอเพื่อนเก่าเก่า นั่งคุยเรื่องเก่าเก่า
หากไม่ได้พบ คิดว่าคงดีกว่า ลมจะพัดพาเธอมาเจอฉัน หากไม่ได้เห็น ไม่ได้มองตากัน ความสัมพันธ์คงไม่ถึงขั้นนี้ จะบอกว่าฉันคิดไปเองก็คงไม่ใช่ จะบอกว่านานไม่มีใจ เธอโกหก กับสิ่งที่ตอนนี้เธอทำให้ใจฉันเจ็บช้ำฟกน้ำตามันตก อยู่ข้างใน ฉันคือเสือที่ร้องไห้ เจ็บช้ำจนปางตาย ไม่รู้เธอมีใคร มาแทนที่กัน ฉันคือเสือที่ร้องไห้ ที่ร้ายคือใจเธอ ชาตินี้ไม่ขอเจอ อย่างเธอได้ไหม ปล่อยฉันไปแล้วกัน จะเก็บมันเอาไว้ ไว้ให้ใครคนอื่น จะไม่ยอมกล้ำกลืนเธออีกต่อไป หากไม่ได้รักกักขังไว้ทำไม ปลดล็อกหัวใจของเธอให้ที จะบอกว่าฉันคิดไปเองก็คงไม่ใช่ หากบอกว่านั้นไม่มีใจ เธอโกหก กับสิ่งที่ตอนนี้เธอทำให้ใจฉันเจ็บช้ำฟกน้ำตามันตก อยู่ข้างใน ฉันคือเสือที่ร้องไห้ เจ็บช้ำจนปางตายไม่รู้เธอมีใคร มาแทนที่กัน ฉันคือเสือที่ร้องไห้ ที่ร้ายคือใจเธอ ชาตินี้ไม่ขอเจออย่างเธอได้ไหม ปล่อยฉันไปแล้วกัน ฉันคือเสือที่ร้องไห้ เจ็บช้ำจนปางตาย ไม่รู้เธอมีใคร มาแทนที่กัน ฉันคือเสือที่ร้องไห้ ที่ร้ายคือใจเธอ ชาตินี้ไม่ขอเจออย่างเธอได้ไหม ฉันคือเสือที่ร้องไห้ เจ็บช้ำจนปางตาย ไม่รู้เธอมีใคร มาแทนที่กัน คือเสือที่ร้องไห้ ที่ร้ายคือใจเธอ ชาตินี้ไม่ขอเจอ อย่างเธอได้ไหม ปล่อยฉันไปแล้วกัน
สิบ โอ้ยอย่างนี้ต้องมี ต้องมีเทอร์โบแล้วเนี่ยคอยดันไหมเนี่ย ดันหลัง ที่เหลือเป็นนักปั่นนะมืออาชีพทั้งนั้นเลย นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวครูกรุงจะชี้แจงเรื่องรูปขบวนเพราะว่าเรามีทีมหัว
ขอบคุณครับอาจารย์ครับท่านผู้ เอ่อ ขอบคุณพี่น้องนะครับพี่น้องทางบ้านบึงด้วยแล้วก็พี่น้องที่อยู่ใกล้เคียงหนองมนแดงนะครับชมรมจักรยานโดยเฉพาะเครือข่ายนะครับพี่น้องที่อาจจะไม่ได้เป็น นักปั่นมืออาชีพมากนักก็ถือว่าวันนี้เป็นการมาซ้อมกันเนาะนะครับแล้วก็ ผมว่าระหว่างทางเราได้ ได้รู้จัก อำเภอบ้านบึงกัน ในบางส่วนเห็นวิถีเห็นบ้านเรือนอาคารนะครับก็ถือว่าเป็นความสุขระหว่างทางที่เราได้มีประสบการณ์ร่วมกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมนะครับวันนี้น่าจะเป็นการเริ่มครั้งแรก เป็นการวอร์มนะฮะเดี๋ยวเราจะต้องวอร์มกันไปเรื่อยๆแล้วฝากชวนพี่น้องเครือข่ายเรานะครับเดี๋ยวเราจะปั่นจากชุมพรไปน่านเนี่ยรอฟังกำหนดการกันนะครับเราอาจจะปั่นกันบางช่วงแล้วแต่ทำสะดวกก็เป็นการรณรงค์นะครับในวาระที่สำคัญ
ก็ขอบพระคุณทั้ง ท่านว่าที่นายอำเภอและว่าที่ผู้กำกับอีกครั้งหนึ่งครับท่าน เมตตาเรามากอำนวยความสะดวกให้เราเป็นอย่างดี เอาท่านใดจะมีอะไรอยากคุยกับพวกเราไหม ถ้ามี ถ้ามีก็ไม่ให้คุย ถ้ามีก็เดี๋ยวไปคุยกันที่มาบเรื่องเนาะเราก็ จะพยายาม กลับไปให้ทันเคารพธงชาติที่นั่นเนาะก็ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับเราพร้อมเดินทางครับเชิญครับขอบพระคุณอย่างสูงขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับ
ที่พูดดิคืออะไรนะ
นี่สุขภาพแบต
เออ
เหลือยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
สุขภาพของมันนะนะ
ได้ก็ถือว่าไม่ดีแล้ว
แล้วก็ไอ้ไอ้ข้างล่างคืออะไร
อันนี้ ซี ซี เอ ค่ากำลังสตาร์ทมัน
เออ
ต่ำกว่ามาตรฐาน
อ๋อ
น้อยสักสองร้อยขึ้นไป
ละ
ค่าไฟเต็มอยู่มีไฟ
อืมไฟเพราะว่ามันชาร์จเข้าเมื่อกี้ไง
ครับได้
ที่เราขับมาใช่ป่ะ
ครับ ค่าโวลต์สิบสามจุดหนึ่งสี่ก็ถือว่าปกติ
เออ เออ
ถ้าค่า R ขึ้นไปถึงสิบเจ็ดนี่ก็ไม่ดีแล้ว
อืม
มันต้องต่ำกว่าสิบ ต้องประมาณสามถึงเก้าอะไร
อืม
ถือว่าปกติ
อันนี้อันนี้แนะนำว่ามันมันจะไม่ไหว
นี่แนะนำว่าไม่ไหวแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนมาได้